สวัสดีครับนักศึกษาสำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์สุทธิพงศ์บุญผดุง จะนำนักศึกษาทุกท่านมา เข้าเรียนในรายวิชาการพัฒนาหลักสูตรหรือ Curriculum Development และสำหรับวันนี้นะครับจะเป็นการนำเสนอเฉพาะรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรที่อาจารย์ได้คัดเลือกและคัดสรรมาให้ทุกคนได้เรียนและทำความเข้าใจ ดังนั้นนะครับขอให้ทุกท่านติดตามและ เดินตามที่อาจารย์แนะนำได้เลยนะครับ สำหรับรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรของ Ralph W. Tyler ก่อนอื่นเราควรจะทำความรู้จักกับ ประวัติเล็กๆน้อยๆของนักการศึกษาท่านนี้ก่อนนะครับ Ralph W. Tyler นั้นก็จะเป็นนักการศึกษาที่มีผลงานในการ publication ในปี 1949 นะครับในเรื่องของ Basic Principles of Curriculum and Instruction ดังนั้นนะครับหัวข้อที่เราจะนำมาพูดคุยจึงเป็นแนวคิดและรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรของนักการศึกษาท่านนี้นะครับ สิ่งแรกที่จะเริ่มต้นนะครับก็คือต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับ Basic Principle ของ Tyler Models กันก่อนนะครับ จากสไลด์ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ Ralph Tyler นะครับก็จะมีการพิจารณา 4 เรื่องที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่ 1 Purposes of the School เป็นเรื่องเกี่ยวกับจุดหมายหรือจุดมุ่งหมายของสถานศึกษาว่ามีการกำหนดไว้อย่างไรและเป็นเช่นไร ส่วนที่ 2 Educational experiences related to the purposes เป็นเรื่องเกี่ยวกับประสบการณ์การจัดการศึกษาที่เกี่ยวข้องกับจุดหมายหรือจุดมุ่งหมายที่กำหนดไว้ในข้อ 1 สำหรับข้อที่ 3 นะฮะ Organization of the experiences จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัด มวลประสบการณ์หรือจัดความรู้และประสบการณ์ที่สอดคล้องกับจุดหมายหรือจุดมุ่งหมายของสถานศึกษาที่กำหนดขึ้นและสุดท้ายที่ลืมไม่ได้นั่นคือ evaluation of the purposes เนื่องจากแนวคิดของไทเลอร์เป็นเรื่องเกี่ยวกับการเน้นเรื่องจุดหมายนะครับดังนั้นการประเมินผลหรือการประเมินตัวหลักสูตรจึงเน้นไปที่การบรรลุจุดหมายของหลักสูตรนั้นๆสำหรับ 4 ส่วนนี้นะครับเราสามารถนำมา จัดเป็นรูปแบบการพัฒนาหลักสูตรดังต่อไปนี้ครับ จากภาพครับขอให้ดูจาก ทางซ้ายมือก่อน ซึ่งจะประกอบไปด้วย sources หรือแหล่งนะฮะเป็นเรื่องของแหล่ง หรือสิ่งที่เรากำลังจะศึกษาว่ามีส่วนที่เกี่ยวข้องอะไรบ้างนะครับ ในเรื่องของ sources ซึ่งประกอบไปด้วย 3 ส่วนดังนี้ ด้านบนนะครับจะพบคำว่า society อันที่ 2 ว่าในเรื่องของ subject matter และส่วนที่ 3 ซึ่งอยู่ด้านล่างคือ learner ดังนั้นเห็นได้ชัดว่าการที่จะดำเนินการในเรื่องของการจัดทำหลักสูตร จะต้องหาให้ได้ว่าในเรื่องของที่มาหรือแหล่งต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาหลักสูตรนั้น จะมีองค์ประกอบอะไรบ้าง สิ่งแรกก็คือ ด้าน society ว่าในเรื่องของสังคม ว่าในเรื่องของ รายวิชาหรือผู้เกี่ยวข้อง subject matter และผู้เรียน ดังนั้น 3 ส่วนนี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการเก็บรวบรวมข้อมูล เพื่อมาดำเนินการในการกำหนด tentative objectives หรือจุดหมายหรือจุดมุ่งหมายที่เป็นแบบชั่วคราว เมื่อเราดำเนินการ ทำ tentative objectives เรียบร้อยแล้ว ก็มานำ ในส่วนของการสกรีน การสกรีนเป็นเรื่องของการกลั่นกรอง โดยใช้หลัก philosophy กับ psychology ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือ เราต้องมีการกลั่นกรองโดยใช้หลักทางด้านปรัชญา และทางด้านจิตวิทยา เพื่อพิจารณาว่าจุดมุ่งหมายที่ดำเนินการในเบื้องต้นนั้น มีความกลมกลืนสอดคล้องกับหลักปรัชญาทางการศึกษา และจิตวิทยาทางการศึกษามากน้อยเพียงไร และเมื่อมีความสอดคล้องและชัดเจน จะไปสู่ในเรื่องของ precise objectives ก็คือจุดมุ่งหมายที่เราจะใช้จริง นะครับ เมื่อได้จุดมุ่งหมายที่แท้จริงแล้วของสถานศึกษาก็ไปดำเนินการ selected experiences เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญในการเลือก ความรู้และประสบการณ์ให้กับผู้เรียนคือ learner และเมื่อมีการจัดในเรื่องของความรู้ประสบการณ์ให้กับผู้เรียนแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ได้กล่าวไปในเบื้องต้นก่อนหน้านี้คือ ในเรื่องของ evaluation เราต้องมีการประเมินผล แต่ตามรูปแบบของ Ralph W. Tyler จะเน้นในเรื่องการประเมินตามจุดหมายหรือจุดมุ่งหมายของหลักสูตร ดังนั้นเมื่อทำความเข้าใจกับ Tyler Curriculum Development Model เราจะต้องตอบคำถาม 4 ประการที่สอดคล้องกับสไลด์ที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับ แต่นี้จะมายกตัวอย่างให้ดูว่าการจะเลือก sources ที่เราแบ่งเป็น 3 ส่วนได้แก่ทางด้าน society ทางด้าน subject matter และก็ทางด้าน learner นั้น เราจะต้องศึกษาความต้องการจำเป็นแต่ละส่วนอย่างไร อันแรกครับ the needs of the society มีความเกี่ยวข้องกับองค์ประกอบย่อยดังต่อไปนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ literacy vocational skill social order and morality interpersonal skills transmission of values and culture creativity and innovation เป็นเรื่องที่หลายๆคนน่าจะเข้าใจว่าการที่สังคมนั้นต้องการในเรื่องของความต้องการจำเป็นให้กับบุคคลนั้นเกิดการพัฒนาตน จะต้องให้มีเรื่องของอะไรบ้างครับ เรื่องของ literacy นะฮะ เรื่องของ vocational skill เป็นเรื่องของทักษะทางด้านการใช้ในเรื่องของเกี่ยวกับอาชีวะทางด้านอาชีพนะครับ สิ่งเหล่านี้จะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ถ้าเรานำความต้องการของสังคมมาเชื่อมโยงกับการพัฒนาหลักสูตร อันที่2ครับในเรื่องของ subject matter ก็จะเน้นถึง the needs of the learner เป็นเรื่องของการพัฒนาด้านไหนบ้าง ก็จะมาในเรื่องของ cognitive development ในเรื่องของ affective development รวมถึง psychomotor development ซึ่งจะสอดคล้องกับนักการศึกษาเบนจามิน เอส บลูมที่เน้นการพัฒนาทางด้านสติปัญญา ด้านจิตใจ และก็ด้านทักษะกลไก หรือเรียกแบบง่ายๆคือ 3H Head Heart and Hand อย่างไรก็ตามกระทรวงศึกษาธิการอาจจะมีเพิ่มบางตัวที่เกี่ยวข้องกับ H ได้แก่ Health คือเรื่องของสุขภาพกาย สุขภาพใจ หรือสุขภาพจิต รวมถึงความสุขในการเรียนที่เรียกว่า happiness และส่วนสุดท้ายนะครับก็จะในเรื่องของ the nature of structure of knowledge อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเลือกรายวิชาประสบการณ์ให้กับผู้เรียนนะครับ ดังนั้นการจัดเนื้อหาสาระเรียงลำดับความยากง่ายก่อนหลัง จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องนำหลักวิชามาประกอบการพิจารณาในการทำหลักสูตรทุกครั้งสำหรับเกณฑ์ในการเลือกนะฮะ subject matter นั้นก็อย่างเช่น ก็จะมีการตั้งเกณฑ์อาทิ relevance importance และก็ priority ซึ่งตรงส่วนนี้จะว่าในเรื่องของความสอดคล้องความสำคัญ และก็การได้มาซึ่งสิ่งสำคัญก่อนหน้า รวมถึงการกำหนด scope และ sequence ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการพัฒนาและออกแบบหลักสูตร ซึ่งได้แก่ในเรื่องของความลุ่มลึกนะฮะในเรื่องของการจัดลำดับนะฮะจากส่วนบนมาสู่ส่วนล่าง หรือในเรื่องของความซับซ้อนและความ ยากนะฮะ อันนี้มีการจัดเรียงที่เรียกว่า sequence ดังนั้นโดยสรุปคือ sequence จะเรียงลำดับจากง่ายไปหายากนะครับ หรือซับซ้อนน้อยไปหาซับซ้อนมาก พูดง่ายๆเหมือนแบบ simple ไปสู่ advanced นะครับ อันนี้คือลักษณะของการเลือก จากนั้นครับในการจัด ถ้าเราจะจัด subject matter เนี่ยก็ต้องดูว่าเป็นแบบ discrete subject หรือไม่นะครับ หรือเป็นแบบ abstract เราก็ต้องมีการออกแบบและวางแผน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ broad field หรือ disciplines นะฮะ รวมถึงทักษะหรือกระบวนการที่มีความจำเป็น การใช้กิจกรรมการเรียนรู้ที่เป็น project หรือเป็นแบบ active learning นั้นก็มีความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดทำหลักสูตร เพื่อนำไปตอบโจทย์ของสังคมที่กำลังมุ่งหวังให้กับผู้เรียนนั้นเกิดสมรรถนะทั้ง skill ใหม่ๆ รวมถึงทักษะเฉพาะทางที่มีความจำเป็นต่อการพัฒนาสังคมและประเทศชาตินะครับ จากนั้นครับในกรณีที่เราอยากจะดูในเรื่องเกี่ยวกับ approaches to subject matter นั้น วิธีการที่เราจะใช้หรือแนวคิดในการทำเรื่องเกี่ยวกับเนื้อหา หรือการจัดการเรียนการสอนเนี่ยก็ต้องมีในเรื่องของการจัดเตรียมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของใช้การ learning by doing นะฮะเรื่องของการทำการทดลองด้วยตนเอง เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง มีการใช้ในเรื่องของประสบการณ์ที่มีอยู่เดิม มาต่อยอดและสร้างองค์ความรู้ใหม่ หลายๆ อย่างที่เกี่ยวข้องกับแนวคิดและวิธีการในการจัดระบบของการเรียนรู้นั้นมีมากมายนะครับ อย่างไรก็ตามหลักสำคัญก็คือต้องเลือกวิธีการสอนสื่อการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับจุดหมาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจุดหมายของหลักสูตร กิจกรรมการเรียนรู้ การวัดและประเมินผล ตลอดจนเนื้อหาสาระที่มีความสำคัญต่อการจัดทำหลักสูตร ซึ่งนักการศึกษามักจะพูดในลักษณะคำง่ายๆ ได้แก่คำว่า OLE หรือ OLE นะครับ O objectives L ก็อาจจะเป็นเรื่องของ learning experiences แล้วก็ E ก็คือมาจากคำว่า evaluation เป็นเรื่องของการประเมิน แต่สิ่งที่เกี่ยวข้องกับ learning experiences เนี่ยมันก็จะมีในเรื่องของรายวิชาคือ subject matter ดังนั้นการเลือกรายวิชาเพื่อให้ผู้เรียนนั้นเกิดการเรียนรู้จึงมีความสำคัญและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาคนทั้งด้านสติปัญญา ด้านจิตใจ และก็ด้านทักษะกลไก เห็นไหมครับว่าทุกอย่างจะมีความเชื่อมโยงและเกี่ยวข้องกันอย่างต่อเนื่องและตลอดเวลา สำหรับถัดไปนะครับก็จะมีการแนะนำให้เห็นว่า curriculum development เนี่ยหรือการพัฒนาหลักสูตรตามแนวของไทเลอร์นั้นมี ลักษณะอย่างไรนะครับ สังเกตก่อนว่าทางซ้ายมือกล่าวเป็นภาษาอังกฤษว่า some curriculum experts like Tyler say that the steps are followed in the sequence or a straight line เห็นไหมครับว่าการที่นักการศึกษาเช่นไทเลอร์นั้นก็จะพูดถึงขั้นตอนที่มีการอะไรครับจัดลำดับนะฮะเป็นแนวลักษณะเชิงเส้นหรือ linear นะครับ อันนี้คือสิ่งแรก อันที่ 2 this model that assumes that curriculum decision making follows a straight line is called linear model. เห็นได้ชัดว่าแนวการพัฒนาหลักสูตรของ Ralph W. Tyler จะเน้นในเรื่องของเชิงเส้นที่เป็นแบบ linear แล้วเราจะดูอย่างไรว่ามันเป็น linear ลองมาดูภาพทางขวามือครับ จะพบว่าจะมี 1 2 3 และ 4 ตามลำดับ เริ่มตั้งแต่อันที่ 1 คือการ selection of aims ก็คือการเลือกจุดประสงค์หรือจุดหมายนะครับ อันที่ 2 คือการ selection of content and learning experiences เป็นเรื่องของการเลือกเนื้อหาและประสบการณ์เรียนรู้ อันที่ 3 คือ organization of content and learning experiences ก็จะเป็นในเรื่องของการจัดระบบหรือการจัดเนื้อหาและประสบการณ์เรียนรู้ และสุดท้ายทุกครั้งที่เป็น linear models เนี่ยมันก็จะบอกให้ถึงเรื่องของ การประเมินหลักสูตร ซึ่งจะเน้นว่าหลักสูตรบรรลุจุดหมายหรือจุดมุ่งหมายหรือไม่ ซึ่งอยู่ในส่วนที่ 4 ที่เรียกว่า evaluation of learning outcomes นะครับ อันนี้คือเป็นลักษณะภาพรวมนะครับ จากนั้นครับมาดูคำที่เขามีการวิจารณ์เกี่ยวกับแนวคิดของไทเลอร์กันบ้าง เห็นไหมครับว่าในการพัฒนาหลักสูตร แม้ว่าจะมีโมเดลเนี่ยหลากหลาย แต่สิ่งสำคัญก็จะต้องมีจุดอ่อน โดยนักการศึกษาที่พยายามชี้ให้เห็นว่าจุดอ่อนเนี่ยได้แก่อะไร ดังนั้นการที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ การวิจารณ์ หรือจุดด้อยหรือจุดอ่อนของรูปแบบการพัฒนาหลักสูตร แต่ละแบบ เราก็จะได้เติมเต็มในสิ่งที่เขาได้พูดถึงหรือให้ข้อเสนอแนะไว้อาทิ Too linear หมายความว่าค่อนข้างจะ strict ในเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรในรูปแบบเชิงเส้นจนเกินไป ก็แสดงว่าหลักสูตรในปัจจุบันเนี่ยไม่จำเป็นเลยว่าที่จะต้องทำเป็นแบบ linear อาจจะทำในลักษณะผสมที่เรียกว่า dynamic หรือพลวัตอันที่2ครับ too reliance and objectivity ก็แสดงให้เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องของมีความเป็นปรนัยที่เรียกว่าเราต้องมีความชัดเจนกันก่อนว่าในเรื่องของ too objectivity หมายความว่าเน้นในเรื่องของกฎกติกาต้องเป็นไปตามนั้น ถ้าเราจะทำอะไรเพิ่มเติมอาจจะทำให้ขัดต่อการพัฒนารูปแบบตามแนวคิดเขา อันนี้เป็นแค่ criticize นะครับ เรามีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้และก็ปรับได้ และสุดท้ายครับ somewhat based on assumptions about cause and effects เอาส่วนนี้ก่อน ก็คือจะมีความใกล้เคียงกับข้อตกลงหรือข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับสาเหตุและผลนะฮะ ค่อนข้างไปทางนั้นมาก ๆ ในเรื่องของ cause and effects. It allows all educational experiences to be justified by objectives that they address. ก็แสดงว่าเมื่อมีในลักษณะมีข้อตกลงหรือข้อสันนิษฐานเกี่ยวกับเรื่องเหตุและผล จึงจะต้องให้เห็นได้ชัดว่าการตัดสินก็จะต้องเป็นไปตามที่รูปแบบนั้นๆกล่าว ดังนั้นจึงขาดความยืดหยุ่นในการพัฒนา แต่อย่างไรก็ตามรูปแบบการพัฒนาหลักสูตร ดังที่อาจารย์สุทธิพงศ์กล่าวไว้นั้น มีหลากหลายครับ อันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เป็นจุดเริ่มต้นของการจัดทำหลักสูตร และเชื่อว่าเราสามารถนำมา adapt หรือปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับยุคปัจจุบัน โดยนำรูปแบบอื่นๆ มาศึกษาเพิ่มเติม ซึ่งท่านจะได้พบกันในโอกาสถัดไปสำหรับวันนี้ครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านเป็นอย่างสูงนะครับ ในการเข้ามาชมและก็ให้สิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของนักศึกษาครูรวมถึงผู้ที่มีความสนใจอื่น ๆ ทั่วไปนะครับ สวัสดีครับ